เรื่องหลอนที่ห้องหรูที่โรงแรมชื่อดังแห่งหนึ่งของทางภาคอีสานมีนักท่องเที่ยว2คนที่เป็นคู่รักกันได้เดินทางมาจากกรุงเทพเพื่อมาเที่ยวที่นี่โดยทั้งคู่ได้จองห้องพักไว้ห้องหนึ่งซึ่งตอนที่จองห้องก็ยังเหลือค่อนข้างเยอะพนักงานเองก็ส่งลายรูปห้องที่เหลือให้พวกเขาดูพอพวกเขาดูจากรูปก็เลยสนใจห้องนี้และตัดสินใจจองห้องทันทีวันที่ไปถึงพวกเขาก็ลงจากเครื่องมาถึงช่วงเย็นแล้วกว่าจะไปเช็คอินที่โรงแรมก็เป็นเวลามืดแล้วพอเช็คอินและเข้าห้องไปได้ทั้งคู่ก็เดินชมห้องไปทั่วและก็พบว่าห้องนี้ตกแต่งแบบหรูหราสภาพดีจริงเหมือนกับรูปที่พนักงานส่งห้องมาให้เลือกสมกับเป็นโรงแรม5ดาวทั้งคู่ก็เดินดูและก็คุยกันว่าห้องถูกใจมากแถมตรงระเบียงห้องยังสามารถออกไปนั่งเพื่อชมทิวทัศน์รอบๆได้และหลังจากเดินดูห้องได้ไม่นานทั้งคู่ก็ออกไปหาข้าวกินกันแต่ก่อนที่จะออกไปทั้งสองคนก็สังเกตเห็นว่า ไฟในห้องน้ำมันติดติดดับดับฝ่ายผู้ชายจึงเดินไปดูแล้วก็เห็นว่าสวิตช์ไฟมันเปิดอยู่แต่ทำไมมันถึงติดติดดับดับพอเห็นแบบนั้นเขาเลยคิดว่าหรือหลอดไฟคงเสียเดี๋ยวจะลงไปแจ้งให้พนักงานทราบและพอกินข้าวเสร็จทั้งคู่ก็ออกไปนั่งดื่มชิลๆและตากลมเล่นที่ร้านริมโขงแห่งหนึ่งจนกระทั่งถึงช่วงดึกร้านใกล้จะปิดแล้วทั้งคู่จึงเดินทางกลับโรงแรมและพอกลับมาถึงห้องได้ฝ่ายหญิงก็ทิ้งตัวลงนอนทันทีเพราะว่าเธอดื่มมาแล้วก็รู้สึกมึนหน่อยๆส่วนผู้ชายเองก็ลงไปนัวเนียแฟนสาวอยู่ได้สักพักก่อนที่ฝ่ายหญิงจะบอกให้เขาไปอาบน้ำก่อนหลังจากนั้นฝ่ายชายจึงเข้าไปอาบน้ำโดยในขณะที่เขาอาบน้ำอยู่เขาก็ปรับน้ำให้เป็นน้ำอุ่นแต่พออาบไปสักพักน้ำก็เริ่มเย็นขึ้นจนกระทั่งมันเย็นมากเขาจึงมองไปที่เครื่องทำน้ำอุ่นก็ปรากฏว่าเครื่องทำน้ำอุ่นมันถูกปิดเขาจึงสงสัยว่าเครื่องมันปิดได้ยังไงหรือว่ามันมีระบบตัดน้ำมันถึงเย็นขนาดนี้ดังนั้นเขาจึงเอื้อมมือไปกดเครื่องทำน้ำอุ่นใหม่แล้วก็อาบน้ำต่อซึ่งในครั้งนี้น้ำมันไม่ได้เย็นขึ้นเหมือนครั้งก่อนแต่กลายเป็นว่าน้ำมันกลับร้อนขึ้นร้อนขึ้นจากน้ำที่เคยใสๆมันค่อยๆเปลี่ยนเป็นสีแดงพร้อมกับมีกลิ่นเหม็นคาวปนมาแต่เนื่องจากว่าตอนนั้นเขาหลับตาอยู่มันจึงทำให้เขาไม่เห็นว่าน้ำมันเป็นสีแดง แต่พอกลิ่นมันเริ่มแรงมากเขาจึงค่อยๆลืมตามามองแล้วพอเขาเห็นแบบนั้นเขาก็ร้องลั่นห้องน้ำทันที เพราะสิ่งที่เขามองเห็นก็คือในห้องน้ำมีแต่เลือดเต็มไปหมด อีกทั้งบนพื้นห้องน้ำยังมีเศษชิ้นเนื้อเศษดวงตาเส้นผมหล่นเกลื่อนเต็มไปหมดด้วยความกลัวเขาจึงวิ่งออกมาจากห้องน้ำด้วยสภาพเปลือยเปล่าและออกไปหาแฟนสาวที่ห้องนอนทันทีแต่พอเขาเปิดประตูไปที่ห้องนอนคราวนี้เขาก็ตาค้างและช็อกกว่าเดิมเพราะตอนนี้สภาพห้องนอนมีแค่ไฟตรงหัวเตียงที่ถูกเปิดไว้ ส่วนแฟนสาวของเขาตอนนี้เธอนอนอยู่ใต้เตียงในสภาพที่โผล่ออกมาแค่มือ สภาพของแฟนในตอนนั้นเธอกำลังทุบพื้นเหมือนกับว่าอยากจะตะเกียกตะกายออกมาจากตรงนั้น แถมอีกฝั่งของเตียง ยังมีร่างของผู้หญิงคนหนึ่งนั่งกับพื้นในสภาพที่ตามเนื้อตามตัวมีแต่เลือดร่างนั้น กำลังดึงขาแฟนของเขาเอาไว้ และที่สำคัญมันยังแสยะยิ้มใส่เขาและเอียงคอไปมาอีกด้วยพอร่างนั้นหัวเราะจนพอใจมันก็ปล่อยมือออกจากแฟนของเขาแล้วลุกขึ้นยืน จึงทำให้แฟนของเขา รีบตะเกียกตะกายและออกมาจากใต้เตียงได้ พอได้เห็นหน้าเขาเธอก็ร้องไห้พร้อมกับสะอึกสะอื้นแล้วรีบวิ่งมากอดแฟนหนุ่มทันที ในขณะที่แฟนของเขากำลังร้องไห้อยู่ ร่างผีตนนั้นก็ร้องไห้ด้วยเช่นกันแต่เสียงของมันโหยหวนกว่าแฟนสาวของเขามากจนทำให้ทั้งคู่ต้องรีบหันกลับไปมองคราวนี้มันจึงทำให้คนทั้งคู่ประสานเสียงร้องกันทันทีเพราะตอนนี้ ร่างของมันค่อยๆมีชิ้นเนื้อหลุดไปกองอยู่ที่พื้นในลักษณะที่ถูกหั่นเป็นชิ้นเล็กๆและทุกครั้งที่เนื้อของมันหล่นลงที่พื้นมันก็จะกรีดร้องแบบทรมานและภายในระยะเวลาแป๊บเดียวร่างทั้งร่างก็ลงไปกองกับพื้นในลักษณะที่คล้ายคนถูกหั่น พร้อมทั้งมีเสียงร้องไห้จากกองเนื้อกองนั้นตลอดเวลา จนทำให้ฝ่ายชายต้องรีบหากางเกงใส่แล้วตัดสินใจ จับมือผู้หญิงวิ่งหนีออกจากห้องไปทันทีจนกระทั่งพวกเขาวิ่งมาถึงข้างนอกห้องทั้งคู่ก็เจอพนักงานโรงแรมเดินอยู่แถวนั้นพอดีพวกเขาจึงไปร้องขอความช่วยเหลือ พร้อมกับเล่าทุกสิ่งที่เจอในห้องนอนให้กับพนักงานฟัง พอพนักงานได้ฟังแบบนั้นพวกเขาก็รีบเชิญทั้งคู่ลงไปที่ลิฟต์ชั้นล่าง ในระหว่างที่ลงลิฟต์ไปพนักงานก็ค่อยๆปลอบสองคนนั้นว่าให้ใจเย็นๆเพื่อเรียกสติพอถึงข้างล่าง พนักงาน ก็พาทั้งคู่ไปที่ห้องรับรองพร้อมกับหาเสื้อของโรงแรม มาให้ผู้ชายใส่รวมทั้งหาชาอุ่นๆมาให้กินก่อนที่จะไปเชิญเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องมาคุยกับลูกค้าหลังจากที่คุยกันทั้งคู่จึงได้รู้ว่าห้องนั้นเคยมีประวัติมีการฆ่าหันศพมาก่อนโดยมีศพของผู้หญิงคนหนึ่งถูกทิ้งไว้ในห้องน้ำซึ่งทางโรงแรมก็ได้เชิญพระมาสวดและทำพิธีไปหลายครั้งแล้วแต่เธอก็ยังเฮี้ยนมากไม่เว้นแม้แต่เวลากลางวันเมื่อนานมาแล้วเคยมีแขกเข้ามาพักเหมือนกัน ซึ่งทางโรงแรมก็พยายามเสนอห้องอื่นไปแล้วแต่เขาก็ยืนยันว่าจะพักห้องนั้นเหมือนมีอะไรมาดลใจให้เขาต้องเข้าพักในห้องนั้นให้ได้ซึ่งพอเขาเลือกได้ชำระเงินเขาก็มาเช็คอินเข้าพักตามปกติซึ่งคืนแรกก็ไม่มีอะไรแต่คืนที่สองตอนที่อาบน้ำอยู่ลูกค้าก็เห็นว่ามีรอยนิ้วมืออยู่ที่กระจกห้องน้ำเขาจึงสงสัยว่ามันเป็นรอยนิ้วมือของแม่บ้านหรือว่าของใครเขาจึงจ้องกระจกอยู่แบบนั้นจนกระทั่งเขาได้เห็นภาพของผู้หญิงคนหนึ่งอยู่ที่กระจกผู้หญิงคนนั้นมาในสภาพที่ร่างกายเปื้อนเลือดทั้งตัวแถมชิ้นเนื้อตามร่างกายก็หลุดไปกองอยู่ที่พื้นทีละชิ้นทีละชิ้นจนหมดทั้งตัวเหมือนกับว่าเธอกำลังโดนหั่นทั้งเป็นและแน่นอนว่าพอได้เห็นแบบนั้นเขาร้องจนสลบคาห้องน้ำไปเลยแถมพอฟื้นขึ้นมาเขายังไม่มีสติพูดจาไม่รู้เรื่องด้วยพนักงานต้องปลอบอยู่นานกว่านี้ถึงจะพูดคุยกันได้ซึ่งพอเล่าจบพนักงานคนนั้นก็มองหน้าทั้งสองคนพร้อมกับถามขึ้นอีกว่าเซลล์แนะนำห้องอื่นให้กับคุณทั้งคู่แล้วใช่ไหมคะแต่คุณก็ยืนยันที่จะเข้าพักห้องนี้ซึ่งทั้งสองคนก็โวยวายว่าพนักงานแนะนำห้องอื่นให้เขาเลือกจริงๆแต่ไม่ได้บอกว่าห้องนี้มีประวัติหลังจากโวยวายอยู่นานพนักงานของโรงแรมก็เพิ่มข้อเสนอใหม่เพื่อปรับเปลี่ยนห้องที่ดีกว่าและอยู่คนละตึกให้กับเขาแทนพร้อมกันนั้นก็ยังมีพนักงานไปช่วยขนของเพื่อไปส่งพวกเขาให้พักในห้องราคาที่แพงกว่าแต่ถึงอย่างนั้นทั้งคู่ก็นอนไม่หลับอยู่ดีจนรุ่งเช้าพวกเขาต้องตื่นแต่เช้าเพื่อไปทำบุญในวัดที่ใกล้ที่สุดให้กับวิญญาณในห้องนั้นและพอกลับมาพวกเขาก็อาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้าและเช็คเอาท์จากโรงแรมนั้นเพื่อกลับกรุงเทพทันที